สวัสดีครับ อยู่กับผมแซมวิ่งครับ วันนี้เราจะย้ายรถแล้วครับ ย้ายกลับบ้านก่อน ไปทำแอร์กันครับ แอร์ไม่ร้อน เอ้ย แอร์ไม่เย็น โอ้ ตาตุง เป็นเถ้าแก่ที่สุดยอดมากเลยครับ สุดจัดไปเลยครับ อันนี้เราต้องกลับมาอีกวะเนี่ย
บ่
บ่แม่นเนาะ
ย้ายเลย กลับบ้านเลย เดี๋ยวตำรวจจับเลย ถ้าไม่แคะออก
อ๋อ ตำรวจจับเลยเหรอ
แม่น
เอา คันว่าแคะสิ ตำรวจจับเลยเหรอ
แม่น
ใครบอก
ฮะ
เคยถูกจับบ่
เคยแล้วเนาะ
เหรอ ไผถูกจับ
คนย้ายแมคโครนี่แหละ
อ๋อ ย้ายแมคโครมาแซะดินเนี่ย
แม่น
จับเลยบ่
จับนะ ดินมันไปทาง
อ๋อ ต้องแซะดินก่อนนะ เออ มันบ่มีซีลมั้ง ซีลกันมันจาระบีไหม อาจจะมีด้วยเนาะ
ไม่ต้องดับเครื่องหรอวะ
บ่
ฮะ
บ่ต้องดับหรอก เพราะแบตเทรลเลอร์มันอยู่ทางพุ้น เฮาหันหัวมาทางนี้มันพ่วงกับเทรลเลอร์บ่ได้อยู่แล้ว แต่อยู่รถ แม่น เฮาต้องห้ามดับ เพราะซั้นเฮาจะหารถมาพ่วงยาก
อยู่สูงเนาะ
แม่น
มาละ
ไป อ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ใส่เลย
เดี๋ยวก่อน โอ้ อันนี้เลย ครับ ไม่มีคน
ไป เอา ไปหน่อย สต็อปบ่ บ่ อุ้ย
อ่ะ เดี๋ยวย้ายกลับบ้านแล้วครับ แซม ปั้นโซ่กันเด้อ พอ พอแล้ว พอแล้ว ฉบับครอบครัวครับ ต่อไปจะหากินกับไอ้แซมแหละ สองคน พอแล้ว ไปเลย เดี๋ยวต้องไปอัดฉีดสักหน่อยครับ แซม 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 เอาค้อนมาทุบๆ นี่นะ ค้อน ค้อน ไอ้ตัวนี้มันบ่หมุน ไอ้โรลเลอร์ตัวเนี้ย นู่นค้อนใกล้ขานั่นนะ เอามาค้ำ ค้ำแล้วก็ อันนั้น สงสัยบ่หมุนโดนแล้วด้วยนี่ หรือว่ามันแตก เอา หมุนอ่ะ แน่ เออ ได้ละ โอเค มันหมุนละ หมุนละ เมื่อกี้มันบ่หมุน ไปเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หมุนหรือเปล่า หมุนแล้วครับ แซมวิ่งก็หัดขึ้นเทรลเลอร์เองครับ ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ เราต้องเอาไดชาร์จไปซ่อมด้วย <laughs> ก็คือขึ้นแล้วก็ไม่ต้องดับเครื่องครับ เดี๋ยวสตาร์ทไม่ติด ไดชาร์จก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 กว่าบาทครับ อันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนทิ้งไปเลย จบ แซมวิ่งก็ขึ้นเทรลเลอร์ก็โอเคแล้วนะ ย้ายเองไปไหนเองมาได้แล้ว แต่ว่าขับยังไม่เก่ง ไม่เป็น ขับเป็นอยู่แต่ว่าไม่เก่ง <laughs> ขึ้นเทรลเลอร์ก็ไม่ต้องเร่ง เร่งเยอะ พอประมาณครับ ค่อยๆ ขึ้น แต่ต้องหนุนล้อไว้นะ เฮ้ย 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 เบาๆ แซมขยับฝั่งนี้นิดนึง มาฝั่งนี้นิดนึง เดี๋ยวเราจะกลับก่อนหกล้อดำครับ หกล้อดำจะไปวิ่งกับทีมงานอื่น สวิงมา นิดเดียว นิดเดียว โอ้ย ถ้าไบเทค 60 เซนเนี่ย หรือ 50 เซนเนี่ย จะเลยออกมาเยอะเลยเด้เนี่ย ต้องไปต่อด้านข้างออกอีก อันนี้ 50 เซน เฮ้ย พอ มาแล้ว ถอยมา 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 ถอยมาอีก ถอยมา อีก อีก อีกนิดนึง อีกนิดนึง ถอยอีกนิดนึง เดี๋ยวยกหางปลาก่อน ออกเดินทางไปจากนี้ไป 22 กิโลครับ นี่ต้องเกาะไว้ครับ อ๋อ ไม่ถึง โอเค ปลอดภัยครับ ผ่อนเครื่อง ผ่อน ผ่อน ระวังไปเกี่ยวตัวนั้นเด้อ ลูกอะ ระวังไปเกี่ยวตัวคอนโทรลอะ ปิดประตูเลย ผ่อนเครื่องสุดยัง สุดยัง เออ ไม่ต้องดับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ
ได้กลับบ้านแล้วเว้ย <laughs> อ่ะ โอ้ พุ่น ทางเทิงพุ่น บ่อยู่ว่ะ เออ เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวไปบ้านกันครับ สวัสดีครับ